โอ้ ต่างจากสมัยฉันนิดหน่อย นายไม่รู้หรอก ไมค์ขอยืมโทรศัพท์หน่อยของฉันไม่มีสัญญาณแล้วเบอร์สำนักงานล่ะฉันจะส่งข้อความ โทษทีมันอยู่ในเสื้อคลุม นี่ ใช้ของฉันก่อน โอ้ ขอบใจนะ นี่เพื่อนเก่าฉันจอห์นวัตสัน อัฟกานิสถานหรืออิรัก นั่นไงมันเริ่มแล้ว ว่าไงนะไปไหนมาอัฟกานิสถานหรืออิรัก อัฟกานิสถานโทษนะนายมอลลี่กาแฟขอบคุณนะ ลิปสติกไปไหนแล้ว
It wasn't working for me.
ถามจริงผมว่าดูดีกว่านะตอนนี้ปากคุณมันเล็กไป
Okay.
นายคิดไงกับไวโอลิน เมื่อกี้ว่าไงนะฉันเล่นไวโอลินตอนใช้สมองบางครั้งก็ไม่ได้พูดเป็นวันนายมีปัญหาไหมคนจะอยู่ด้วยกันก็ต้องรู้จักข้อเสียของกันและกันน่ะ นี่นายเล่าเรื่องฉันให้เขาฟังเหรอเปล่าเลยแล้วใครบอกเรื่องเช่าห้องด้วยกันน่ะฉันเองบอกไม้ไปเมื่อเช้าว่าคนแบบฉันคงหาคนอยู่ด้วยยาก พอจบพักกลางวันเขาก็พาเพื่อนเก่ามาหาฉันที่เพิ่งกลับมาจากรบอัฟกานิสถานซึ่งเดาได้ไม่ยากเลย รู้เรื่องอัฟกานิสถานได้ไงฉันเล็งห้องสวยๆเล็กๆในลอนดอนไว้ถ้าช่วยกันคงจ่ายไหวเจอกันที่นั่นตอนทุ่มหนึ่งนะโทษทีต้องไปแล้วคงลืมแส้ไว้ในห้องดับจิตนะ แค่นั้นเหรอ หมายถึงอะไร เพิ่งเจอกันแต่ว่าต้องไปดูห้องด้วยกัน มีปัญหาเหรอ เรายังไม่รู้อะไรกันเลยไม่รู้ต้องเจอที่ไหนขนาดชื่อยังไม่รู้เลย ฉันรู้ว่านายเป็นแพทย์ทหารถูกส่งกลับมาจากอัฟกานิสถานรู้ว่านายมีพี่ชายที่เป็นห่วงนายมากแต่นายจะไม่ขอให้เขาช่วยเพราะว่านายไม่ชอบเขาอาจเพราะว่าเขาติดเหล้าที่เป็นไปได้มากกว่าคือเขาเพิ่งจะทิ้งเมียเขาไปฉันรู้ว่าหมอบำบัดนายคิดว่านายขาเป๋เพราะว่าอาการทางจิตซึ่งคงทายถูกสินะ รู้แค่นี้ก็น่าจะพอนายว่าไหม ผมชื่อเชอร์ล็อกโฮมส์เจอกันที่ 221B ถนนเบเกอร์นะ